ครับโดยเฉพาะช่วงนี้โควิดระลอกใหม่นะครับเราจะใช้ชีวิตจะได้ฮื้อปลอดภัย
เจ้า
วันนี้เดี๋ยวเราจะได้โฟนอินนะครับอู้จากันครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์นะครับสมาชิกวุฒิสภาในฐานะ คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน สวัสดีครับท่านสวครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เจ้า
ครับผมเรียนถามท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยนะครับว่าอู้ถึงสถานการณ์ในภาพรวมของการแพร่ระบาดในประเทศไทยบัดเดี๋ยวนี้เป็นจะได้พ่องบ่ฮู้ครับ
สถานการณ์โดยรวมของประเทศไทยขณะนี้ถือว่า เป็นช่วงขาลงนะครับ
ครับ
ของโควิด -19 ระลอกที่ 3 คือในประเทศไทยเนี่ยเรามีการระบาดของโควิดมา
อืม
3 ระลอกแล้ว ระลอกที่ 1 เนี่ยเกิดเมื่อต้นปี 2563 นะครับอันนั้นเกิดในกรุงเทพเป็นหลัก ในระลอกที่
ครับ
2 เกิดเมื่อตอนปลายปี 63 ต่อมาถึงต้นปีนี้เกิดขึ้นที่ตลาดกลางค้ากุ้งมหาชัย แล้วก็ระลอกที่3เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมษายนนะครับในเขตกรุงเทพปริมณฑลก่อนแล้วก็ระบาดหนักอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑล6จังหวัด จึงมีการระดมฉีดวัคซีนกันอย่างเต็มที่ในช่วงที่ผ่านมา ภาพรวมขณะนี้จุดสูงสุดของโควิดระลอกที่3เนี่ยผู้ติดเชื้อวันละ
อืม
20,000 เสียชีวิตวันละ300เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อกลางเดือนสิงหาคม ขณะนี้เราติดเชื้อต่ำกว่า 10,000 คนเนี่ยมาเกือบเดือนแล้ว แล้วเราก็เสียชีวิตต่ำกว่าวันละ100เนี่ย มาเดือนเศษ นั่นนี่คือภาพรวมนะครับแต่เดี๋ยวภาคเหนือตอนบนเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างไปจากภาพรวมของทั้งประเทศครับ
เจ้า
อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของประเทศ
เจ้า
ได้ว่าเป็นช่วงขาลงระลอกที่3และเอเนาะ ครับ
ใช่ครับ
ครับแต่ถ้าพูดถึงการพัฒนาสายพันธุ์ของไวรัสโควิดอย่างเงี้ยครับท่านมีความเป็นห่วงอย่างใดพ่องก็ครับ
สายพันธุ์เนี่ยตอนนี้เราก็ไม่ห่วงมากแล้วนะครับ
ครับ
คือมันมีการพัฒนาสายพันธุ์จากเดิมเนี่ยเป็นสายพันธุ์อู่ฮั่นในระลอก1ระลอก2อันนั้นก็จะติดเชื้อน้อยนะครับ
ครับ
ระลอก1เนี่ย 4,000 คนระลอก2เนี่ย 24,000 คนนะครับ พอมาระลอก3เนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นสายพันธุ์อังกฤษก่อนเรียกว่าสายพันธุ์อัลฟา มันแพร่เก่งแพร่เร็วกว่าสายพันธุ์จีนเนี่ยอยู่ประมาณ 70% พอแพร่อยู่ได้2เดือนพอเดือนมิถุนายนก็เปลี่ยนอีกเป็นสายพันธุ์อินเดียหรือสายพันธุ์เดลต้า อันนี้ก็เก่งกว่าสายพันธุ์อังกฤษแพร่ได้เร็วขึ้นไปอีก 60% ตอนนี้ทั่วโลกนะครับรวมทั้งประเทศไทยสายพันธุ์ก็คือเดลต้าเกือบทั้งหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นที่ประเทศไทยไม่ต้องห่วงก็คือประเทศอื่นๆเขาก็เป็นสายพันธุ์เดียวกับเราคือเดลต้า
เจ้า
การที่คนจะนำเชื้อแปลกๆสายพันธุ์ใหม่เข้ามาประเทศไทยคงไม่มีเพราะทุกประเทศก็ล้วนแต่เป็นสายพันธุ์เดลต้าทั่วโลก แต่สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยแพร่เร็ว จะเห็นได้ว่าจากผู้ติดเชื้อระลอก 1 4,000 ระลอก 2 24,000 ตอนนี้ระลอก 3 เรามาถึง 2 ล้านแล้ว มันเป็นแบบก้าวกระโดด
เจ้า
นี่คือเดลต้าเขาเก่งจริงครับ
เจ้า ทีนี้ตะกี้ท่านสวบอกว่าทางภาคเหนือนี่มันจะแตกต่างจากภาพรวมของประเทศนี่มันแตกต่างจากใดเจ้า
อืม
ครับ มันมีความแตกต่างอย่างนี้ครับว่าในพื้นที่ใดก็ตามที่เคยมีการระบาดน้อย ประชาชนก็จะระมัดระวังน้อย นี่ก็เป็นเรื่องปกติ
เจ้า
แล้วก็การระดมฉีดวัคซีนก็จะยังฉีดน้อยกว่าในเขตที่เขาระบาดมาก
ครับ
ตอนนี้ในช่วงเดือนเมษาจนถึงสิงหาเนี่ย กรุงเทพและ 5 จังหวัดปริมณฑลรวมเป็น 6 เนี่ยนะครับ โอ้โหเขาระบาดรุนแรงมาก ตอนนั้นเชียงใหม่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยไม่ค่อยระบาดมากนะครับ
เจ้า
การระดมฉีดวัคซีนก็ต้องเข้าไปแก้ก่อน เพราะมันเป็นสงครามแบบรุนแรงตรงนั้นนะครับ ตอนนี้ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเราฉีดวัคซีนไปได้เข็ม1เนี่ย 100% เลย เข็ม2เนี่ยเราฉีดไปได้ 70-80% ผลของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับทำให้อัตราการติดเชื้อของเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยลดลงกว่า 2 เท่าตัว ในขณะที่ต่างจังหวัดอีก 71 จังหวัดนะครับ ก็พบว่ายังทรงๆตัว แต่มี 4 จังหวัดภาคใต้เนี่ยที่ขยับตัวเพิ่มขึ้น และเราเริ่มเห็นบางจังหวัดของภาคเหนือเริ่มมีคลัสเตอร์เกิดขึ้น เราก็ไปวิเคราะห์ว่าเกิดจากอะไร ก็เกิดจาก เดิมเนี่ยเมื่อเดือนเมษาถึงมิถุนากรกฎาเนี่ยติดเชื้อไม่มาก การฉีดวัคซีนก็เลยน้อย ขณะนี้รัฐบาลได้เร่งระดมนะครับ เคลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปต่างจังหวัดทั้งหมด รวมทั้ง 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนด้วย
เจ้า
คาดว่าภายในอีก 1 เดือนเนี่ยสิ้นเดือนนี้ การฉีดวัคซีนก็จะขึ้นไปสู่ระดับภูมิคุ้มกันหมู่ และจะลดจำนวนผู้ติดเชื้อในเขตจังหวัดภาคเหนือตอนบนลงได้ แต่ต้องร่วมกับอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญนะครับ
อืม
ก็คือ นอกจากจะมาฉีดวัคซีนให้ครบ2เข็มแล้วเนี่ย กรุณาใส่หน้ากากทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
ครับ
อย่าถอดหน้ากากทานข้าวกับคนแปลกหน้านอกครอบครัวโดยไม่จำเป็น ถ้าทำ2อย่างนะครับ ฉีดวัคซีนครบ2เข็มด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะครบสิ้นเดือนนี้นะครับ
เจ้า
แล้วก็ไม่ถอดหน้ากากออกทานข้าวกับคนแปลกหน้า ไม่ดื่มเหล้าไม่เที่ยวผับบาร์โดยไม่จำเป็นเนี่ยนะครับ จะคุมสถานการณ์ได้ดีครับ
อื
เจ้า
ม
ตอนนี้แสดงว่าทางรัฐบาลเองก็พอเห็นแล้วนะเจ้า แล้วก็ถึงได้เห็นว่าช่วงเนี้ยมีการระดมฉีดวัคซีนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนแทบทุกจังหวัดเลยนะเจ้า ทีนี้หลังจากถ้าเกิดว่าเราได้ดำเนินการสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว ประชาชนคนทั่วไปจะต้องใช้ชีวิตใดในสถานการณ์โควิดที่อาจจะมีอยู่อะเจ้าท่านเจ้า
ครับ ถ้ายังเป็นสายพันธุ์เดลต้าอยู่นะครับ
เจ้า
หวังว่าจะไม่มีเปลี่ยน ตอนนี้เห็นข่าวฝรั่งเศสบอกมีสายพันธุ์ใหม่อีกสายพันธุ์เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ
เจ้า
ครับ
เอาเป็นสายพันธุ์เดลต้าก่อน เมื่อฉีดวัคซีนครบ2เข็มจะมีผลอย่างไรบ้าง อันที่1นะครับ ผู้ที่ฉีดครบ2เข็มจะติดเชื้อยากขึ้น แปลว่ายังติดเชื้อได้บ้าง
อืม
เหมือนเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็จะติดไข้หวัดใหญ่ยาก แต่ยังติดได้บ้างนะครับ อันที่2คนที่ติดเชื้อ โควิดหลังจากฉีดวัคซีน2เข็ม จะไม่ค่อยป่วยหนัก ไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
ครับ
ที่สำคัญคือไม่ค่อยเสียชีวิต ชัดเจนแตกต่างกับคนที่ไม่ฉีดวัคซีน
อืม
แล้วเกิดติดเชื้อโควิดจะเสียชีวิตมากกว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วบังเอิญติดเชื้อโควิด
ครับ
ดังนั้นข้อหนึ่งก็ต้องฉีดวัคซีนกันให้ครบเครื่องนะครับตอนนี้รัฐบาลเร่งฉีดให้อันที่สองฉีดครบแล้วเราพบว่าที่อังกฤษที่อิสราเอลฉีดครบนะครับก็ถอดหน้ากากกินเหล้ากันเพราะว่าบอกว่าฉีดครบแล้ว
เจ้า อืม
แล้วก็ไปเที่ยวกันนะ ไม่ถึงเดือนนะครับจากติดเชื้อวันละหมื่นที่อังกฤษขึ้นมาเป็นวันละ50,000เลยนะครับทั้งที่ฉีดวัคซีนครบ2เข็ม
อ๋อ
แต่ ผู้เสียชีวิตไม่ค่อยมาก คราวนี้ประเทศไทยเราไม่ได้อยากให้ติดเชื้อมากแล้วเสียชีวิตน้อยเราต้องการให้ติดเชื้อน้อยด้วยเสียชีวิตน้อยด้วยนะครับ
ครับ
เจ้า
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องไม่ทำแบบประเทศต่างประเทศก็คือเราฉีดวัคซีน2เข็มเราต้องไม่ถอดหน้ากากครับถ้าเราฉีด2เข็มแล้วเราใส่หน้ากากไว้ด้วยเราจะทั้งเสียชีวิตน้อยและติดเชื้อน้อยด้วย การติดเชื้อน้อยนี่สำคัญอย่างไร
อืม
สำคัญว่าข่าวมันจะออกไปสู่จังหวัดอื่นๆและประเทศอื่นๆว่าเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแม่ฮ่องสอนแพร่น่านเนี่ยนะครับ ติดเชื้อน้อย เขาจะมาเที่ยวครับ
เจ้า
นักท่องเที่ยวแม้เขาฉีดวัคซีนครบ2เข็มนะครับเขาเลือกด้วยนะครับว่าเขาจะไปเมืองใดประเทศใดเขาจะดูสถิติตัวเลข
ซึ่ง
ถ้าสถิติตัวเลขประเทศใดเมืองใดต่ำเขาจะไปเที่ยว
ครับ
แต่ถ้าเกิดสถิติประเทศใดเมืองใดติดเชื้อสูงเขาจะไม่ไปเที่ยวไงครับ
เจ้า
อันภาคเหนือตอนบนเนี่ยเป็นจังหวัดที่สวยงามประชาชนนิสัยใจคอน่ารักเป็นที่เลื่องลือของประเทศต่างๆทั่วโลกเขาก็เหลือบตาดูตัวเลขอย่างเดียวครับพี่น้องประชาชนภาคเหนือถ้าช่วยกันฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ช่วยกันใส่หน้ากากอย่าทำให้ตัวเลขติดเชื้อมันเพิ่มนะครับ ภายในสิ้นปีธันวาเนี่ยต่อต้นเดือนมกราเนี่ย นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเยอะแยะแหละครับ
เจ้า
อืมครับถ้าอย่างอั้นอู้ถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่อีแล้วครับท่านสวจะแนะนำให้กับพี่น้องประชาชนอยู่จะใดให้ปลอดภัยจากโควิด-19 ย่ำแหมกำได้ก็ครับ
ครับอันที่หนึ่งก็ใช้ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมไทยต่อไปเนี่ยดีมากก็คือ
ครับ
ยกมือไหว้อย่า shake hand จับมือกอดกับคนอื่นอันนี้ก็เราดีกว่าตะวันตกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อันที่สองทานช้อนกลางอย่าดื่มน้ำแก้วเดียวกันอันนี้ดีนะครับ อันที่สามเรื่องเดิมมาขอให้ทำต่อก็คือถอดรองเท้าเวลาจะเข้าบ้านฝรั่งนี่เขาใส่รองเท้าเข้าบ้านนะเอาเชื้อโรคเข้าบ้านด้วยถูกไหมครับ
อืม
อื
อันที่สี่อาบน้ำสระผมเช้าเย็นเนี่ยแบบวัฒนธรรมไทยเนี่ยดีครับ
ม ครับ
ฝรั่งเขาไม่ค่อยอาบน้ำนะครับอาทิตย์หนึ่งเพราะเขาหนาวเชื้อโรคมันก็สะสมนะครับนี่ก็คือวัฒนธรรมไทยและเหนือคือไหว้นะครับไม่จับมือไม่กอดไม่หอมแก้ม แล้วก็ถอดรองเท้าเข้าบ้านอาบน้ำบ่อยๆใช้ช้อนกลางถัดไปนะครับเวลาทานอาหารกันในครอบครัวเนี่ยอย่าพูดเสียงดังหัวเราะระหว่างทานอาหาร
อื
เจ้า
หรือคุยกันเพราะว่าเชื้อโรคมันอยู่ในช่องปากกับจมูกพอเราหัวเราะพูดคุยเสียงดังเนี่ยเชื้อมันกระจายไปให้คนอื่น
ม ครับครับ
ขณะเดียวกันเราทานข้าวแล้วเราอ้าปากกว้างๆเชื้อโรคคนอื่นก็เข้าปากเราเหมือนกัน
ครับ
เออแต่
ฉะนั้นที่เขาสอนให้เราบอกว่าเด็กๆทานข้าวอย่า
อืม
คุยระหว่างมีข้าวในปากนี่กลายเป็นเรื่องดีถูกต้องกับโควิดเลยนะครับ
ครับครับ
เจ้า
คือกลืนข้าวเคี้ยวข้าวอะไรให้เสร็จแล้วค่อยพูดคุย ไม่ใช่อาหารอยู่ในปากแล้วก็พูดคุยไปด้วย ผมก็รู้สึกว่าวัฒนธรรมไทยตอนเนี้ย
อืม
ช่วยเรื่องโควิดได้ดีกว่าวัฒนธรรมตะวันตกในฝากข้อแรกนะครับ
ครับ
ข้อ2ก็เหมือนเดิมนะครับ ออกนอกบ้านทุกครั้งให้ถือว่าทุกคนมีโอกาสติดเชื้อหมดแม้เขาฉีดวัคซีนแล้วเราใส่หน้ากากป้องกันตัวเราก่อน นะครับ แล้วก็อย่าขยี้ตาอย่าแคะจมูกเพราะว่าเยื่อบุพวกตาจมูกปากเนี่ยเชื้อโรคเข้าได้ แต่ถ้าผิวหนังที่ฝ่ามือฝ่าเท้าแขนเนี่ยเชื้อโรคเข้าไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
อืมเจ้า
เวลาเราเอามือไปจับราว รถสองแถวแดงเนี่ยสมมติว่ามีไวรัสเกาะอยู่ที่ราวรถเมล์นะครับเราเอามือไปจับเนี่ยไวรัสอยู่ที่มือเราเราไม่เป็นโรคนะครับ
ครับ
เจ้า
พอเราล้างมือเสร็จก็หาย แต่ถ้าเราเอามือนั้นน่ะมาขยี้ตามาแคะจมูกเราจะเป็นโรคเพราะฉะนั้น
เจ้า
อืม
สังคมไทยก็สอนว่าอย่าล้วงแคะแกะเกาในที่สาธารณะนี่ถูกต้องอีกแล้วอย่าล้วงแคะแกะเกานะครับสุดท้ายก็คือหลีกเลี่ยงการไปในที่ที่ไม่เกี่ยวกับอาชีพเราอ่ะ
ครับ
อย่าไปดื่มเหล้าสูบบุหรี่ในผับบาร์ร้านอาหารคาราโอเกะถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของร้าน เราไม่ได้เป็นพนักงานเราอยู่บ้านเรากับญาติพี่น้องไปก่อนอันนี้จะทำให้เราติดโรคยากมากยิ่งถ้าฉีดวัคซีนครบ2เข็มนี่เรียกว่าเกือบจะไม่ติดโรคเลย จะช่วยให้ภาคเหนือตอนบนทั้งหมดเนี่ยมีสังคมเศรษฐกิจที่มีตัวเลขต่ำเดี๋ยวคนก็จะมาเที่ยวแล้วทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นมีความ
เจ้า
ครับ
สุขมากขึ้นครับ
เจ้า
ครับผมวันนี้ยินดีจะนักนะครับคุณหมอครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์สมาชิกวุฒิสภาติมาแนะนำและก็ให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบคุณจะนักนะครับคุณหมอครับ
ยินดีนะเจ้าคุณหมอเจ้า
ด้วยความยินดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
เจ้า
ครับก็
ท่านสวก็จะเอิ้นสายมาตังรายการของเฮากู้เจ้าวันจันทร์นะเจ้าวันนี้ก็ย้ำกันถึงเรื่องของโควิดเนี่ยว่าจะใช้ชีวิตกันอย่างใดคุณหมออู้ได้ถูกใจถูกต้องสำหรับกู้คนเลยก็ว่าได้นะเจ้าเพราะว่านอกจากทางรัฐบาลก็จะช่วยให้ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยนะเจ้าคนเฮานั่นนะตัวเฮานั่นนะต้องช่วยกันป้องกันตัวเก่าตัวนะเจ้า
วันจันทร์ ครับ แม่นครับ ดีที่สุดเลย
เจ้า
ครับผม